สวัสดีครับ ตำนานและความเชื่อของเราใน อี พี นี้ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับจอมโจรที่มีผู้คนยกย่องและชื่นชมในตัวเขาเป็นอย่างมาก จนได้รับฉายาว่าโรบินฮูดแห่งยุคใหม่ เพราะเหตุใดจอมโจรผู้นี้ถึงได้มีคนชื่นชอบมากมาย ไปรู้จักกับเขากันครับ John Dillinger ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลกอย่างนี้ ทำให้เรานึกถึงคนคนหนึ่ง ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษในห้วงเวลาวิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ในช่วงทศวรรษที่ สามสิบ ชื่อของเขาก็คือ John Dillinger บุรุษที่ผู้คนรักใคร่และให้เกียรติเขา จนมีการยกวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ย เป็นวัน John Dillinger และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมของทุกปี บรรดาแฟนคลับของเขาจะไปรวมตัวกันที่โรงภาพยนตร์ไบโอกราฟ ย่านลินคอล์นพาร์คชิคาโก เพื่อเดินไปบนเส้นทางที่เขาเคยวิ่งหนีกระสุนก่อนที่เขาจะลาโลกนี้ไป ดิลินเจอร์เป็นชาวเมืองอินเดียนาโปลิส หลังจากที่เขาลืมตาขึ้นมาดูโลกในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ได้เพียงแค่สามปี ผู้เป็นแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตลง ทิ้งให้เด็กน้อยอยู่กับพ่อในร้านขายของชำ และแม่เลี้ยงคนใหม่ที่เข้ากับเขาไม่ได้ ดิลินเจอร์จึงเติบโตมาแบบเด็กมีปัญหา ไม่เล่าเรียนหนังสือแถมยังเกเร และเริ่มการลักเล็กขโมยน้อย แม้ครั้งหนึ่งเขาเนี่ยเคยพยายามที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยการไปสมัครเป็นนาวิกโยธิน แต่ก็อยู่ไม่รอดจนต้องหนีกลับบ้านในที่สุด แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำไปทั่ว ประกอบกับการที่ไม่มีวุฒิการศึกษาเป็นชิ้นเป็นอัน ทำให้พ่อหนุ่มดิลินเจอร์ของเราเนี่ยหางานอะไรทำก็ไม่ได้เลย จนทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจเข้าร่วมกับพวกแก๊งโจรในย่านรัฐอินเดียนาโปลิส เริ่มจากแก๊งของเอสซิงเกอร์ตัน ที่เริ่มพาเดลินเจอร์ไปขโมยของในร้านค้า แต่การประพฤติตนเป็นโจรอย่างเต็มตัวครั้งแรกของเขาเนี่ยก็ไปไม่รอดครับ เขาและคู่ใหม่ของเขาโดนจับได้ ซิงเกิลตันซึ่งสู้คดีอย่างแข็งขันได้รับการพิพากษาจำคุกเพียงแค่สองปี แต่ในขณะที่ดิลินเจอร์ที่อุตส่าห์รับสารภาพตั้งแต่ต้นเจอเข้าไป ยี่สิบ ปี แต่หลังจากอยู่ในคุกนาน แปด ปีเศษ ก็ได้รับทัณฑ์บนให้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกได้ตามปกติ แต่ว่านั่นก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงดิลินเจอร์ไปตลอดกาลครับ คุกทำให้เด็กหนุ่มที่อ่อนต่อโลกกลายมาเป็นหนุ่มที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงการที่ได้มีเพื่อนมากมายในนั้น ดิลินเจอร์ทำความรู้จักกับโจรเก่งๆหลายคน ดังนั้นเมื่อออกจากคุกมาได้ในกลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็นับเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการเป็นจอมโจรของดิลินเจอร์ ที่หลังจากนั้นก็ปล้นดะโดยมีธนาคารใหญ่ๆเป็นเป้าหมายหลักของเขากลวิธีในการปล้นของดิลินเจอร์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขานั้นโด่งดัง เพราะจอมโจรมาดเนียบคนนี้ไม่ค่อยธรรมดา เขาไม่ได้ใช้วิธีพกปืนเข้าไปปล้นอย่างโฉงฉาง แต่จะสุขุมยิ่งกว่านั้น เช่น การปลอมตัวเป็นพนักงานขายระบบสัญญาณเตือนภัย ก่อนที่จะเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร และทำการปล้นแบบเงียบๆ หรือแม้แต่การปล้นแบบโฉงฉางของเขา เขาก็ยังทำมันจนกลายเป็นตำนาน เพราะดิลินเจอร์ผู้ฉลาดรอบคอบคนนี้ทำทีเป็นจัดทีมาเป็นกองถ่ายภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายฉากปล้นอยู่ ทำให้แม้จะมีผู้คนมากมายเห็นการปล้นธนาคารครั้งนี้ แต่ก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะนึกไปว่าเป็นกองถ่ายหนัง ทั้งๆที่ตอนนั้นเงินของธนาคารก็ได้ถูกฉกชิงไปเสียแล้ว พอเรื่องมาแดงทีหลัง แทนที่กระแสมหาชนจะด่าว่าเขา กลับพร้อมใจกันปรบมือให้กับแนวคิดที่สร้างสรรค์ของเขาในการปล้นแบงค์ครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม ความสุขุมและฉลาดลึกของดิลินเจอร์ก็ไม่ได้ช่วยให้เขารอดเสมอไป ในตอนที่เขาเข้าปล้นธนาคารในรัฐโอไฮโอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เขาก็ถูกจับจนได้ แต่ระหว่างที่ถูกจำขังอยู่นั้น พรรคพวกจำนวนหนึ่งก็แหกคุกไปก่อน แล้วจึงย้อนกลับมาช่วยดิลินเจอร์แหกคุกตามไปด้วยทีหลัง งานนี้สังเวยด้วยชีวิตนายอำเภอที่ถูกยิงดับไปหนึ่งศพ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดิลินเจอร์ก็เข้าซังเตอีกจนได้ คราวนี้เจ้าหน้าที่รัฐเอาไปขังไว้ในคุกที่มีการดูแลอย่างแน่นหนา แต่ติดคุกได้ไม่ถึงสองเดือน พ่อหนุ่มคนนี้ก็แหกคุกออกมาได้อีกแล้ว ด้วยการทำปืนปลอมที่ทำขึ้นมาจากไม้แล้วเอาไปหลอกขู่ผู้คุม เช่นเคย กระแสมหาชนชื่นชมความสามารถของเขาอีกตามเคย เจอเข้าไปหนักอย่างนี้ แถมการปล้นก็มีมาอย่างเรื่อยๆ ทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต้องขอให้ เอฟ บี ไอ เข้ามาช่วยตามล่าดิลินเจอร์และพรรคพวก งานนี้ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เจ เอส การ์ดฮูเวอร์ ก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่พิเศษมือดีอย่าง แซมมัวเอคาเล และเมวินเพอร์วิส เข้าไปเป็นทีมไล่ล่า ซึ่งก็เหมือนการเล่นเกมแมวไล่จับหนู ที่มักจะฉิวเฉียดคลาดกันไปคลาดกันมาอยู่หลายที ดิลินเจอร์เองก็ยังคงหลบได้อยู่เรื่อยๆ จนได้รับฉายาว่าพ่อหนุ่มกระต่าย หรือแจ็คแรบบิท เพราะสามารถหนีตำรวจได้อย่างคล่องแคล่ว พอๆกับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วในการปล้น และในช่วงท้ายๆของการก่อวีรกรรม ดิลินเจอร์สยายปีกตั้งแก๊งใหญ่ในชิคาโกขึ้นมา ในขณะที่ เอฟ บี ไอ ก็ได้ตั้งศูนย์ไล่ล่าเขาอยู่ในเมืองเดียวกันด้วย โดยพรรคพวกในแก๊งใหม่ของดิลินเจอร์เอง ก็ถือว่าเป็นคนดังในหมู่โจร เช่น โฮเมอร์แวนเมเตอร์ เลสเตอร์กิลลิส ที่มีฉายาว่าไอหน้าออด เนลสัน เอ็ดดี้กรีน ทอมมี่คาโล และยังมีอีกหลายๆคน แก๊งที่มั่นคงของดิลินเจอร์ทำการปล้นอย่างหนักในชิคาโก จนมีการติดประกาศจับและให้ราคาค่าหัวดิลินเจอร์และพรรคพวก และนั่นก็นำมาซึ่งจุดจบของวีรบุรุษจอมโจร เมื่อแม่เล้าชาวโรมาเนีย แอนนาเช็ก ผู้ที่มีชนักติดหลังเรื่องเข้าเมืองผิดกฎหมาย ตัดสินใจแจ้งเบาะแสแก่ตำรวจ แลกกับการที่เธอจะได้อยู่ต่อในชิคาโก โดยแม่เล้าคนนี้รู้ดีว่าโสเภณีคนหนึ่งในเครือข่ายของเธอกำลังเป็นหวานใจคนใหม่ของดิลินเจอร์ เมื่อเธอนำความลับไปแจ้งให้กับ เอฟ บี ไอ ได้รู้ ก็ได้มีการเตรียมแผนจับกุมโดยทันที เธอได้แจ้งว่าดิลินเจอร์นัดควงทั้งตัวเธอและโสเภณีคู่ขาของเขาไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ไบโอกราฟ และสาวนกต่อคนนี้จะแต่งชุดสีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับ เอฟ บี ไอ ได้รู้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ วันมรณะของดิลลิงเจอร์ก็มาถึง เมื่อ เอฟ บี ไอ ได้ปล่อยให้เขาเข้าไปดูหนังหย่อนอารมณ์เสียก่อน พร้อมตั้งทีมล้อมจับทันทีที่หนังจบ ซึ่งดิลลิงเจอร์ก็ได้มาตามนัด โดยขนาบข้างด้วยสองสาวที่ออกมาพร้อมกับเขา และทันทีที่เขาเห็นการเคลื่อนไหวของตำรวจ จอมโจรก็รับรู้ได้โดยสัญชาตญาณของตนเองทันที ว่ากำลังงานเข้าเสียแล้ว ว่าแล้วเขาก็รีบควักปืนออกมาเป็นเครื่องมือให้อุ่นใจก่อนที่เขาจะวิ่งหนีไป แต่ก็ไม่พ้นมือ เอฟ บี ไอ สามคนที่วิ่งตามมา และส่งกระสุนไปจำนวนห้านัด ในจำนวนนี้ สามนัดทะลุร่างวีรบุรุษแห่งยุคจนล้มคว่ำ สิ้นชื่อไปด้วยวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี ทิ้งชื่อตำนานจอมโจรไว้เบื้องหลัง โดยศพของดิลลิงเจอร์เนี่ย ก็ได้ถูกนำกลับไปฝังไว้ที่บ้านเกิดของเขา สำหรับอเมริกาแล้ว นี่คือบทเรียนครั้งสำคัญในการปราบปรามเหล่าขุนโจร และยังเป็นการจัดการกับความวุ่นวายอันเกิดจากพิษภัยเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งหลังจากการแก้ไขปัญหาในยุคนี้แล้ว ก็ได้นำไปสู่การพัฒนาเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของ เอฟ บี ไอ จนกลายมาเป็นหน่วยงานที่เลื่องชื่อลือนามในปัจจุบันนี้นั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับตำนานและความเชื่อของเราใน อี พี นี้ หากท่านดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ อี พี หน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่อีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ